ก็เหมือนรถไม่ไหม้ครับล่อนซ้ายล่อนขวา นี่ฮะรอยกินยางครับเพราะลูกหมากมันหลวมนี่ฮะกินยางด้านใน
พี่ครับขอถามหน่อยได้ไหมครับผม
ครับผม ว่าทำช่วงล่างทั้งหมดทำอะไรก็แล้วแต่ ศูนย์ล้อนี้ต้องตั้งครับไม่งั้นแล้วมันจะทำให้กินยาง การตั้งศูนย์ล้อมันต้องตั้งทุกๆ 10,000 กิโล ถ้าในกรณีเปลี่ยนยางใหม่เนี่ยจะต้องตั้งทุกๆ 10,000 กิโลหลังจากการเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ต้องเก็บข้อมูลจาก การที่เปลี่ยนยางใหม่ครับ ถ้าครบ 10,000 กิโลก็ต้องเข้ามา ตั้งศูนย์ล้อใหม่ แล้วก็สลับยางถ่วงล้อ หรือถ้าเกิดถ่ายน้ำมันเครื่องหรืออะไรเนี่ยก็ให้ช่างเขาเช็คดูว่ามันผิดช่วงล่างผิดปกติไหม ยางกินนอกกินในไหมต้องให้ช่างเขาดูแลครับผมลูกหมากที่เปลี่ยนมันหลวมมันทำให้ร่อน ค่ะ ก็เหมือนรถไม่ไหม้ครับร่อนซ้ายร่อนขวา
อันนี้ตรงนี้คืออาการที่ทำให้ลูกหมากทำให้รถมันร่อนใช่ไหมครับ
ครับผมลูกหมากมันหลวมครับแล้วก็กินยางด้วยฮะ ต้องตั้งมุมศูนย์ล้อให้ได้สมบูรณ์แบบ ไม่งั้นมันจะวิ่งกินยาง
คือเราทำไปนี่เราก็ต้องดูเครื่องตั้งศูนย์ด้วยใช่ไหมครับ
ดู ครับดูค่าที่จอเครื่องตั้งศูนย์ด้วยครับ